ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ครับ นี่ครับ ไซส์ใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับ ไซส์ใหญ่ๆ ครับ สวยๆ ครับ สุดยอดครับ เอา ปลามาให้
อ๋อ แล้วมาให้จังไหนเดี๋ยวนี้
ฮะ ดักมือแล้วนะ
ปลาเข็ง
ปลาเข็ง ป่น พอได้ป่น ไหนโชว์ดิ นี่ <laughs> มา พอได้ป่น โอเค
เออ
<laughs> สวัสดีครับ พบกับช่องกินเที่ยวเล่น Channel นะครับ วันนี้เรามาตกนะครับ ตกปลานะครับ พิกัดก็อยู่แถวๆ บ้านนะครับ นี้มาลุ้นกันครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า เราทิ้งเหยื่ออ่อยไว้ 2-3 วันแล้วครับ ครับ บรรยากาศนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ลักษณะคลองครับ เป็นคลองยาวนะครับ นี่ครับ ผสมอาหารครับ ง่ายๆ นะครับ มีรำกับขนมปังนะครับ ง่ายๆ นะครับ ผสมไปเลยครับ ลุ้นกันครับ จะมีตัวหรือเปล่าครับวันนี้ นี่ครับ ใหญ่ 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 โอ้ ใหญ่ครับ ไซส์นี้ครับ งามๆ เลยครับ นี่ครับ ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ นี่ ปลาหมอครับ ไซส์ที่สวยครับ หนึ่งแต้มครับ เอ้ย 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 สะใจ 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 มาแล้ว มาแล้ว นี่ นี่ ปลาหมอครับ ไซส์สวยๆ ครับ นี่ครับ โดนแล้วครับ เออ นี่ ใจเย็นดูครับ ตัวนี้ครับ รอบนี้ครับ ใจเย็นแล้ว โอ้ย หลุด โอ้ย ไม่ขึ้นครับ หลุดก่อนครับ เดี๋ยวรอบนี้จะใจเย็นๆ ดูนะครับ มันจะโดนหรือเปล่านะครับ ลองใจเย็นดูครับ ใจเย็นก็วัดไม่ติดครับ พี่น้อง วัดแบบใจเย็นแล้วก็ไม่ติดนะครับ ไม่ทัน ถ่ายไม่ทันครับ อีกหนึ่งแต้มครับ ทุ่นโดนลากไปแล้วครับ ทุ่นโดนลากไปแล้วครับ ไม่รู้จะวัดติดไหมครับ รอบนี้ครับ ลุ้นครับ ลากทุ่นไปแล้ว ลุ้นกันครับ จะจมหรือเปล่า จะโดนหรือเปล่าครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ทุ่นไปแล้วครับ โอ้ นี่ครับ หนึ่งแต้มครับ น่าจะกินลึกครับตอนนี้ เฮ้ย นิดเดียวครับ อื้อหือ อะไรล่ะ โอ้ อะไรวะ วะ เฮ้ย อื้อหือ จมเลยนะ ไม่วัดไม่โดนอีก ตอดแรงครับ ตอดแรงครับ เอ้ย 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 นี่ พอดีเลย มึง จวด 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 เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้มครับ มาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ หนึ่งแต้มครับ ไซส์ที่สวยครับ ปลาหมอครับ สุดยอดครับ นะครับ หนึ่งแต้มครับ ลุ้นกันเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ได้สามสี่ตัวแล้วครับ ปลากำลังเข้าครับ นี่ กินเหยื่อดีอยู่ครับ แต่ว่าวัดไม่ค่อยติดครับ ไม่รู้เป็นไร ไม่มีฝีมือมั้งครับ วัดไม่ค่อยติดครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันเรื่อยๆ ครับ ตอดแล้วครับ ตอดแล้ว ลากไปแล้วครับ ตอนนี้กำลังลากอยู่ นี่ครับ อีกหนึ่งแต้ม ไซส์ที่สวยครับ ปลาหมอครับ ไปครับ นี่ครับ อ้าว นี่ครับ ไซส์ที่สวยครับ ไปลุ้นกันครับ สุดยอดครับ จมทั้งทุ่นนะครับ แต่วัดแล้วไม่ติดครับ โอ้โห ไปครับ ลุ้นไปเรื่อยครับ
ปลาหมอใหญ่ๆ นี่เนาะ
พอดไม่เนี่ยใส่ดีแล้ว อีกหนึ่งแต้มครับ ปลาหมอ ปลาหมอ ไซส์ที่สวยครับ ลาก อุ้ย หลุดอีกแล้ว หลุดอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผลงานมื้อนี้ครับ พอได้ป่นครับ ปลาเข็งครับ 10 กว่าโตครับผม นี่ครับ พอได้ป่นครับพี่น้อง ปลาไม่เข้าแล้วครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกินเที่ยวเล่น channel นะครับ เดี๋ยวเราจะไปหมายไหนอีก โปรดติดตามนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม สวัสดีครับ